สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำยำขนมจีนแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเรื่องเยอะ ต้องใส่อะไรเยอะ อันนี้เราใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักก้านจอง อันนี้เราจะใส่ มะเขือพวง แล้วแต่ความชอบนะคะทุกคน แล้วก็จะเด็ด เด็ดใส่แบบนี้เลยค่ะ อ๋อ ตกแล้ว ใบแมงลัก ใส่ลงไปเลยค่ะ อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปเลย ชะอมก็มีนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะหั่นพริกนะคะ เราจะหั่นพริกใส่ หั่นพริกใส่ มีดคมไม่รู้หายไปไหนเนี่ย หั่นพริกไว้แบบนี้เลยค่ะ หั่นพริกแล้วแต่เราจะใส่เยอะใส่น้อยนะคะ ตอนใหญ่ๆไปเลย ตอนเล็กหายากนะ เราต้องใส่ตอนใหญ่ๆ อืม ก็ ถ้าเรากลัวเผ็ดเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แค่นี้ก่อน มาค่ะ ทีนี้ปรุงเลย นี่คือ น้ำปลาร้า เราชอบนัวเราก็ใส่ให้เยอะๆนะคะ น้ำปลาร้า ผงนัวเรา เราขอปาดมะนาวก่อนแป๊บแป๊บ มะนาว ยำสไตล์ใครสไตล์มันนะคะ อยากกินแบบไหนก็ทำเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็คลุกเข้าให้เข้ากันนะคะ คลุกให้เข้ากันเลยจ้า อันนี้เสร็จแล้วนะคะ มากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บหลาย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ